สวัสดีครับผมเอาสองร้อยกินครับผม นี่ครับ พี่น้องมันเป็นยังไงพี่น้องว่ามันหมักทุเรียนเด้ เออ อันนี้เป็นบล็อกอันที่ เอฟ ซี ส่งมาให้อันทางสองครับเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดดูว่าเป็นแนวจังไดจักเป็นแซงทุเรียนมันนำมาจากหนอ
อย่าว่าอย่าว่า อ้าวโอเคนะครับพี่น้องก็สวัสดีนะครับเลาะเล่นกินนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับอาจารย์โดนะครับ เพิ่นสนับสนุนทีมงานเข้ามาเป็นบล็อกนะครับ โอ้ยเลาะเล่นกินสิได้บล็อกไม่พี่น้องบานนี้ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์หลายๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับตัวนี้เป็นบล็อกเก่าของเลาะเล่นกินนะครับนี่ นี่ครับที่อัดถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งอัดจุดเป็นตะไลหกหุ่น สี่หุ่นนิ้วหนึ่งนะครับนี่แต่มื้อนี้ เพิ่นฝากมาให้นะครับเทียบน้องหอยดีใจป่ะครับ
โอ้ยมาทานครับมาทาน
นี่ครับเอาเดี๋ยวแกะชมเลยครับพี่น้องนี่ ของห้องก็มาหอดนะครับสดๆร้อนๆเลยนี่ นี่ครับเป็นนำอกนำใจจาก เอฟ ซี นะครับก็กราบขอบคุณครูบาอาจารย์หลายๆเนาะอาจารย์เนาะ
แมน
เตรียมน้องหอยเพิ่นมาแกะนะครับมื้อนี้โอ้ยพี่ครับ มีบอกสี่หุ่นหกหุ่นนิ้วหนึ่งนะครับพร้อมสาครับพี่น้องกึ่งไม่พร้อมนะครับนี่ ก็กราบขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับอาจารย์โดนะครับ ในราคาการเฮ็ดนะครับพี่น้องตัวนี้เพิ่นเฮ็ดมาให้เลาะเล่นกินไว้ อัดบังไฟนะครับลงคลิปนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวเลยนะครับจักบังอยู่พี่น้องนะครับ โอ้ยตื่นเต้นครับผมบ่เคยได้บอกดีนะครับ ปูนครับแบบมืออาชีพเลยครับบานนี่โอ้ยมาทานโอพี่เทพ
มาทาน
แบบเทียบน้องหอยแกยังหยันยังหยันเขาเอ้ยสีถลอกเด้
ที่จะดอกผ้าเครื่องเนี่ยนะ
นี่ครับ แม่แรงอยู่เทิงครับนี่แม่แรงจะอยู่ข้างบน ใส่เป็นบ่ล่ะพี่เทพเฮา
เป็น
นี่ครับ บอกเก่าเฮาก็จะเก็บไว้นะครับ
ไว้เป็นอนุสรณ์
อันนี้ตัวนี้ครับโอ้บอกสี่หุ่นนี่นี่จานนี่
ออกสี่หุ่นนั่น
นี่ครับโอ้ยประเทศบอกสี่หุ่นให้แบบโก้ครับตัวนี้ นิ้วหนึงนี่
อ่าเป็นนิ้วตัวนี้
บอกนิ้วครับตัวนี้ ตัวนี้หก นี่ครับโอ้ยงามไรจานเอ้ยงามไรครับงามไร ยกขึ้นนี่พี่ โอ้ฮังก็เคยเห็นครับบอกแบบนี้ ฮังก็ได้มีแบบเพิ่นแบบมาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งนะครับสากกระกึ้งมาให้เรียบร้อยครับผมท่อนเดียวเลยจาน พี่เทพ
อืม
ท่อนเดียวเนาะ
ตึงนี่
นี่ครับ โอ้ยยกขึ้นมั้งพี่ยกขึ้นมั้ง
ตกใส่หัว น่าได้กอนี่
เอาประกอบประกอบนี้ยังมันนี่
ตัวห้องไง
นี่ครับ โอ้พอดีเลยเด่น เนี่ยพี่น้อง เพิ่นมีโซ่พร้อมตัวพี่
ตัวล็อกข้างหลัง
อืม นี่ที่ถลอกนี่นะโอ้ย ดึงออก โอเคครับผมพี่น้องหลังจากได้บอกเนาะพี่เทพเนาะ
แอน
เขาจิลองเลยนะครับมื้อนี้ใส่ท่อนิ้วนะครับยี่สิบห้าเส้นพี่น้องนี่ นี่ครับเป็นบอกที่จานโดเฮ็ดมาให้นะครับก็กราบขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับที่เพิ่นสนับสนุนช่องเลาะเล่นกินนะครับพี่น้อง นี่ครับบอกโอ้ยยางคักครับผมนี่ งามหลายนะครับ นี่ครับห้องเรียบร้อยติดตั้งเรียบร้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้กำลังไฮบอกไส้นะครับตัวนี้เป็นตะไลขนาดหนึ่งนิ้วนะครับนี่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ตะไลนิ้วหนึ่งยาวเส้าหาเส้นนะครับเดี๋ยวจะลองเทสเบิ้งจักสีได้จักบังเนาะพี่เทพนี่เนาะ
จะหน่อยลอง
ลองเบิ่งจักบังก่อนก็ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวจุดให้ เอฟ ซี เขาได้รับชมนะครับเป็นการขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับที่ส่งบอกมาให้เฮานะครับทีมงานเลาะเล่นกินนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับบ่มีหยังให้ก็จุดบังไฟนะครับให้เบิ่ง เทสบอกไปนำเลยนะครับ นี่ครับส่งตรงจาก ขอนแก่นบ่พี่ นี่ครับพี่น้องอันดับแรกครับให้มือครับผม ซัดทอๆกันนะครับแจ๋ว โอเคครับผมให้มือเรียบร้อยพี่น้อง เฮ็ดแห้งแล้วมันจีถลอก นี่ครับ เขาบอกครับผมนี่ กึบลงมาแท่นพอดีปั๊บ ตัวดันเดี๋ยวล่ะนี่ครับมีตัวดันพร้อมครับกันสะบัด หนูไปอีกเออ นี่ครับเป๊ะ หมุนไม่แรงนั่นเล็กอยู่ข้างบน หมุนเนี่ยเลย ต่อสากครับผม โอ้ยเพียงที่รีบพี่
เรื่องที่
เป็นไงครับ
โอ้ยมาตรฐาน
<laughs> ตะกี้ไม่ใช่นะครับตะกี้
โอ้ยเอ็นข้อพึ่งนี่ เดี๋ยวว่าจะคุ้มสากว่าจะคุ้มยัง
นี่ครับ โอ้ยขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับเพชรมาให้ดีหลายบาท สนุกอัดครับ
อัพเลยเป๊ะเลย
เท่าใด
สาวเถื่อ
ถอน <laughs> นี่ครับพี่น้องโพสต์บานนี่ครับ ตะกี้นี่ที่ขึ้นยุ่มเอาบานนี่สปริงดึงครับพี่ โอ้ย มาทานนี่พี่น้อง มาทานหรอพี่ นี่ครับเอาออกครับ ดึงออกมาบาน นี่ครับ เป็นได้
แต่ว่าสิติดตัวนี้ก็
เอาออกเออเยี่ยม ให้ครับผมฉากแรกแล้วได้พี่น้อง เขาจะอัดแบบบ่อนนั่นก่อนเนาะพี่เนาะบ่เสียลองเบิ่งนะครับเดี๋ยวจะอัดแข็งเลยนะครับ คิดว่าบางแรกในการอัดสิเป็นยังไงครับผม
น่าจะสวยงาม
เป็นอัวบ่ครับ
<laughs> น่าจะน่าจะ
ฮะ <laughs> เอาลองเบิ่งครับพี่น้องบ่ฮันจักแห้งมือเนาะพี่เนาะ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวรอรุ่นตอนออกบอกพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ากงจุดให้เบิ่งเลยนะครับ ครับ
เดี๋ยวมันแก้มือ
แก่เข้าไปครับ
กับอายเจ้าของ <laughs> มันมีเวียก
นี่ครับเดี๋ยวรอชมพี่น้อง ผลงานเทพน้องห้อยนะครับสี่ชั่วโมงครับบังเนี่ยอัด <laughs> ไฟต้องหาเส้นอัดสี่ชั่วโมงพี่
ประมาณโมแม่
ได้บอกไหมครับพี่น้องพี่เพิ่นอัดโดนแน่นะครับนี่
นี่ ยังไง
จานโดส่งใหม่นะครับ
ประมาณโมแม่นมันต้องขึ้นบอกไหมมันต้องมีเราให้ไก่ไม่ลูกอ่อนตัว
ว่า ว่าอะไรเราจะคล้องบอกมันสิว่าแล้วตอนนั้น
ขนาดใส่บอกแบบมาตรฐานเอาเบิ้ง สักกะสีเบิดพี่น้อง
เอาเบิ่งพี่น้องงูกินเขียด
ว้าหายหน่อยๆมันสิบ่งามบ่โตบ่ ตัวนี้ก็เป็นการอัดมือนะครับพี่น้องก็จะขึ้นอยู่กับมือผู้อัดนะครับว่าน้ำหนักมือใดซ้ำใดนะครับ โอ้ย
อะไร ปาดอีพ่ออีแม่กู
ไหลแห้ง
มาตัวใหญ่
เฮ็ดขายขาดทุนเบิดปี <coughs> อื้อมันดันเทียนใหม่จังนั้นเลย จัก
ตัวใหญ่ครับพี่น้องสั่งสั่งเบิ้งนั่นเอามาสั่งเบิ้ง
จักเทื่อนี่ บ่น่ะเกียบห้า
ชี้เครื่อง
ปาดพี่น้อง
ชี้เครื่อง
ใส่เทียนแล้ว
เกือบครึ่งโลครับผม
ใส่เทียนแล้วก็ดี
จะมาฟรีมือเดี๋ยวพอ โอเคครับผมเดี๋ยวจะเข้าเตือดเข้ากงไปเบิ้งว่า
เกียงเป็นเกียงรุ่นนี่ จะไปคือของเจ้าของเขาอัดยังก็ได้เนาะผมว่าไฟหางไฟตะไล
ผมไฟแต่ไล่ด้วยครับผมเป็นผมไฟทางเลยครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาคงไปรุ่นประการขืนครับผมการเดินทางบอกจะเป็นยังไงนะครับ บางแรกแงกบอก นี่ครับพี่น้องเป็นตะไลร่องบอกไม้นะครับตัวนี้มันยาวครับก็เลยติดเชือเหลี่ยมซอยนะครับเพราะว่าบังไฟตัวนี้มันเฮ็ดแค่ยี่สิบเซนนะครับหกหุนเพราะว่าเฮาบ่ได้ห้องข้างในนะครับ จะเป็นห้องสังกะสีข้างนอกนะครับเป็นหัวหัวขั้นไทยครับเป็นเหลี่ยมตัวนี้เนาะ แต่ว่า ใส่บอกให้เทพน้องห้อยไปยีบสองเซนนะครับก็เลยอัดเต็มเลยนะครับ ก็เลยมากันไว้ครับยานมันบ่หลอดนะครับเพราะว่ามันยาวถ้าเกินเวทมันบ่หลอดได้เพียงไฟเนาะ ตัวนั้นเป็นยีบหาเส้นครับลองบอกไม่นะครับบอกอาจารย์โดส่งมาให้นะครับกราบขอบคุณครูบาอาจารย์หลายๆนะครับมื้อนี้เดี๋ยวจะเทศให้เบิ้งนะครับกลางธงพี่น้องมื้อนี้ งัวคุ้ยเข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยพี่ความมั่นใจ เอาบังหน่อยก่อนนะครับ เอาครับผมบังแรกหกหนยี่สิบสองเส้นนะครับพี่น้องลองบอกไม้จานโดส่งมาให้นะครับขั้นอยู่บ่ได้ครับผมบอกมาหอดจัดการเลยมื้อนี้นะครับ จุดโดยเทียบน้องหอยนะครับบังไฟบางนี้มีความยาวเกินพิกัดนะครับจับถือทางอยู่บ่ล่ะพ่อ เออ บ่จัก ขอให้ทีมงานจงโชคดี ขึ้นสูงสูงลงซาๆในเวลาหลายๆ โอ้ยหลอดให้บ่น้อหลอดให้บ่น้อโอ้เดินดีอยู่พี่แน่เรียบร้อยละ บ่ได้ห้องข้างในครับพี่น้องมองไฟยาวนะครับ เดินทางปันดีครับผม โอ้ปันสู่ได้เลยเด้อนี่ เดินเนียนดีครับผมมือตัวนี้แต่งเรียบร้อยนะครับพี่น้องปันเบาครับผม โอ้ สามสองเป๊ะกลางให้หน้าไว้รักเลย บังต่อไปครับผมทอเหนียวยี่อุ้ยก็มามันนี่
เอาเบิ่งน้ำเพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดดีแล้วขึ้นได้
ไป เกี่ยวดีองศาดีสปีดดีเขาคือเทพน้องหอย ปันที่เหรอครับ เป็นได้ครับปันลาน
ตั้งให้ปั้นได้บ่นี่
หูอยากเข่งพี่น้อง หูเข่งได้นี่เห็นมองไฟบ่อย่างหมุนเลยพี่เทพที่แดง หูหกมิลนะครับขยายหกจุดห้าได้พี่น้องมือแหงครับตัวนี้ อยากอ่อนทวงยังหน่อย ไปเดินไป
เข้าแปดเข้าแปด
ไป
ไปว่าได้ย่างเขาไม่รัก บ่จักเวลาอยู่ในคลิปนะครับพี่น้อง ของไฟหูเข่งครับผมเกือบไปบ่รอดนะครับกะถือว่าโอเคนะครับ
ไปอยู่ไปเดินหนาได้น้อยหนึ่ง
ฮะ
ไปเดินหนาได้น้อยหนึ่งมัน
ไปตั้งลำเลยน้อยนึง
ขอบคุณจานโดนะครับที่ส่งบอกใหม่นะครับ ถือว่ามาตรฐานนะครับ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ด้วยพี่น้องฝากครกสองร้อยกินนั่นไม่ได้ครับเด้อแล้วก็ขอบคุณขอบคุณอาจารย์เพิ่นที่ส่งบล็อกมาให้นะครับ
จานโดจานโดสายโหด
จานโดจานโดครับ ครับผม
ไว้พะโล้ไว้
มีอย่างไรครับมื้อนี้ครับมีอย่างไรครับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ไอ้หนูก็ไหลก็แซ่เลยเนาะ <laughs> ใส่หัวปานปวกไอ้ <laughs> อืมแล้วถ่ายคนคนบรอ พอบรวย
อ่าโอเคครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่นะครับ จุดบังไฟลองบอกอาจารย์โดส่งมาให้นะครับสองบังนะครับ เป็นตะไลหกหุ่นนะครับกับหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ถือว่าเดินทางมาฐานนะครับ เทียบน้องหอยอัดประมาณ สามสิบนาทีนะครับ พี่น้องก็ถือว่าโอเคนะครับบอกไม่ลองบอกนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เอาไฟดอกมาจุดแล้วจังมือ
มาฐาน
มาทาน
ม่านฐานเด้อ <laughs>